Pajero Sport 2022 นะครับ GT Plus มาตามนัดเลย เมื่อวานคุยกันนะครับ ตอนบ่ายตอนเย็นละ ก็สรุป เข้ามาทำกันเลยวันนี้นะครับ เจออาการแบบนี้อีกแล้ว ไม่ยอมเปิดไม่ยอมปิด โอเค ก็เปลี่ยนจอ Android เป็น CPU 7862 RAM 8 ROM 128 หน้าจอ 10 นิ้วนะครับ ปลั๊กตรงรุ่น ระบบ CAN bus ใช้ได้ตามปกติ เชื่อมต่อจอเพดาน ได้เหมือนกัน ออกพร้อมกันจอหน้าจอเพดานเลย แล้วก็เพิ่ม sub box ของ Baofeng นะครับ ตัวล่าสุด 818 8120ก็ติดตั้งใต้เบาะนะครับ เก็บงาน อย่างดี โอเค แอปพลิเคชันติดตั้ง แบบมาตรฐานของทางร้านนะครับมันก็มีดูทีวีออนไลน์ YouTube ไม่มีโฆษณา JOOX Netflix วิดีโอไทยแลนด์ เดี๋ยวขออนุญาตเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อน ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ ก็สามารถซื้อซิมรายปีมาใส่ได้แบบนี้ สล็อตซิมอยู่ตรงนี้นะครับ เชื่อม Wi-Fi แบบ 2.1 2.4 และ 5G ทีวีออนไลน์
ต้องเป็น
Keypad กด back ไปครับ touchpad มันก็หายไป
ค่ะ
ชัดเจนครับ
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ 1,950 ค่ะ
เปลี่ยนช่องก็ back ออก back กลับนะครับ
แล้วก็มีส่วนที่สำคัญที่หลายคนมา
เลื่อนเปลี่ยนไป กลับมาดู movie แยกหมวดหมู่ Ant-Man ภาค2ไปดูสปอร์ตนะครับ โอ้เร็วมากไวมากนะครับ ไม่ใช่แค่เปิดแอปเร็ว การเปิดใช้งานในแอปนั้นก็เร็วด้วยนะครับ ใครบอกแรม8ดีแค่เปิดแอปเร็วนะครับ ไม่ใช่นะครับ การใช้งานทุกอย่างเร็วหมดนะครับ โดยรวม ไปเซ็นทรัลเวสเกต สั่งงานด้วยคำสั่งเสียง
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปยังถนนเลียบคลองทวีวัฒนาแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
กดย่อแอป นะครับ แอปที่มันสามารถแบ่ง 2จอได้ มันจะมีหน้าต่างด้านบนตรงนี้กดแบ่งหน้าต่าง กด YouTube ขึ้นมา ช่อง3
ได้สองคนค่ะอาหารที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่ม
เดี๋ยว ดูโมโน เวิร์กพอยต์ก็ได้ครับ
ปวดหัว
ดู2จอพร้อมกันเลย ข้างหลังก็จะเป็นแบบเดียวกัน นี่ระบบกล้อง เข้ากล้องนะครับ 2022 กล้องจะเป็น4โหมด ยังเล่นอยู่นะครับ ต่อเนื่องเสียงเบาลง เข้าเกียร์ถอยภาพตัดขึ้นนี่ ข้างหลังเปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวปิดฝาท้ายลงมาก่อน
บอกว่ามีเทสนะ
ยุบหน้าจอนะครับ เดี๋ยวจอเดียวก็ขีดกลางครับ กดค้างแล้วปัดทิ้งไปครับ มันก็จะเต็มจอขึ้นมา
สมัยก่อนกินเป็ดเหมือนกันค่ะ กินห่านไม่เป็น พอหลังจากกินห่าน
โอเค YouTube ไม่มีโฆษณา I can see your voice ค้นหาด้วยคำสั่งเสียงนะครับ เพลง TikTok เดี๋ยวเราลองหาเพลงเบ็ด
Okay, you ready? Well, I better put it on. Rock it like that.
เสียง sub box นะครับก็ ดังขึ้นมา ตัวนี้มีระบบ DSP ปรับ Equalizer Phase Balance TA นะครับ Bass Enhance เข้าไปในส่วนของ Subwoofer เปิดใช้งาน เปลี่ยน track โอ้โห เสียงแน่นมาเลยนะครับเบส ตัวนี้เบา